นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะอิตติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธะนาเมอิอิเมนาพุทธะตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามีอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามีอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามีอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเศษเสออิอิเศษเสอพุทธนามีอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามีอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธะปิติอิอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามีอิอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสีอิอิเศเสพุทธนามิอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสีอิอิเศเสพุทธนามิอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ